เดี๋ยวมาคุยเรื่อง ศพทหารเขมร 12 ศพ ที่พวกคุณเอาไปลงกันนะ เอาไปลงกันแบบสื่อหลักสื่อใหญ่ ทั้งประเทศนะ ขอมาชี้แจงครับ ล่าสุดผมเช็คไปที่ ช่องสงาม หรือฝั่งเขมรเรียกจอมสงาม นะ เมื่อวานเนี่ยวันที่ 27 เดือน 7 2025 ไม่มีการส่งอะไรทั้งนั้น นะเนี่ยประเด็นที่หนึ่ง นะ ไอ้ที่มึงเอาไปลงกันว่า เอาศพเนี่ยมาส่งให้ฝั่งกัมพูชา ล่าสุดเช็คไปแล้วครับ เมื่อวานนี่คือไม่ได้เปิดรับไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะไม่มีการส่งไม่มีการรับนะอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ภาพที่มึงเอามาลงกัน ทุกสำนักข่าว เอาภาพ เดียวกันหมดเลย เป็นภาพถ่าย แล้วภาพพวกนี้ พวกคุณก็เคยเอามาลง เมื่อปี 54 ช่วงที่หลบกับกัมพูชา หลบที่ปราสาทพระวิหาร ภาพเนี่ยก็เอามาลง นะ แต่ประพบของภาพเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยผมยังเช็คไม่ได้ แต่ว่าภาพนี่คือเคยลงเมื่อปี 54 นะ แล้วเอามาลงใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมให้คุณลองไปคิดดูนะ เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย นักข่าวของคุณนี่คือไม่ได้แบบลงพื้นที่ไปทำข่าวเลยใช่ไหม ฮะ ขนาดแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่คุณยังแบบ พูดแบบมันคนละเรื่องเลยและถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะอันนี้ผมถามคนไทยทุกคนน่ะ คุณคิดไหมว่าช่องโทรทัศน์ประเทศคุณเนี่ยมีกี่ช่องอ่ะ และคนที่ทำข่าวอยู่ที่ชายแดนน่ะ ฮะทำไมไม่มีคลิปไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรมานะมันมีแค่ภาพไม่กี่ภาพเนี่ย อันนี้ข้อสังเกตนะ ผมไม่ได้จะมา อะไรนะ แต่ภาพเนี้ยคือ ภาพเก่านะ เคยเอามาโจมตีเคยเอามาลงเมื่อปี 54 แล้วก็เอามาลงใหม่นะ ก็นั่นแหละคือผมอยากให้ลองไปคิดดูนะว่า ไอ้ที่เอามาลงกันมันเป็นเรื่องจริงหรือมันเรื่องมัน มาหลอกพวกคุณ